สวัสดีค่ะ ก็มามาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ แต่ว่าอ่าสถานที่อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง เพราะว่าวันนี้นะคะ มาทำงานต่างจังหวัด วันนี้อยู่ที่แม่สอดนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้มาทำงานทรูปก็แน่นอนทรูปเอาดอร์เนาะกลางแจ้งก็ต้องโดนแดด ได้ยังไงล่ะ ผิวก็คล้ำผิวก็ดำใช่ไหมคะ แต่ว่ากี้ไม่กลัวนะคะ เพราะว่ามีตัวช่วยดีๆค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเพื่อนๆด้วยสำหรับใครที่โดนแดดนะบ่อยๆ หรือว่ารู้สึกว่าผิวตัวเองเนี่ยคล้ำหมองไม่สดใสไม่มีออร่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากี้มีตัวช่วยอะไร แต่แน่ๆเห็นไหมเอ่ย นี่เลยกล่องสวยๆแบบนี้นะคะ กล่องสีชมพูโอรสแบบนี้เลย เขาชื่อว่า มิราอิ SOP สองพันห้าร้อย นะจ๊ะ นี่ตัวนี้เลย เห็นไหมว่าเขาบอกว่าสูตรไม่อ้วน ทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าทานแล้วแบบ เฮ้ยน้ำหนักจะขึ้นหรือเปล่า ไม่เลยนะจ๊ะ ตัวนี้อยากจะบอกเลยว่าทานมา อ่ากล่องที่สองแล้ว ตัวนี้ก็สั่งมาทานเองนะคะ ก็เพื่อนพิตตี้เนี่ยแนะนำมาก็เลยได้ลองทานดูก็เป็นกล่องที่สองแล้ว ซึ่งกล่องนึงเนี่ยก็จะอยู่ที่ยี่สิบซองนะคะ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ได้ตั้งยี่สิบซองเลย ตัวนี้ช่วยยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้มันจะมีส่วนผสมอะไรบ้าง นี่ดูด้านหลังนะคะ เออ แพคเกจจิ้งเขาก็สวยเนาะ แบบสีสัน นี่เลยก็จะมีที่เด็ดๆเลยนะคะ ตัวนี้เลยกับรังไข่ปลาแซลมอน เป็นคอลลาเจนตัวใหม่เลยนะคะ ที่ตอนนี้กำลังบูมมาก แล้วก็ช่วยในเรื่องของอ่าการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวของเราเนี่ยเด้งดึงดังผิวแบบเต่งตึงดูเหมือนเด็ก เออ ใครที่บอกว่าอยากอยากให้ผิวของเราเนี่ยดูใสดูเต่งตึงนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยเพราะว่าเขามีแซลมอนคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ นี่สูงถึง สองพันห้าร้อย มิลลิกรัมเลย ใส่เยอะมาก อ่ะ ทานแล้วก็เห็นผลแน่นอนนะคะ ที่สำคัญเลยก็มีพวก Alela Cherry นะคะ ก็ได้ช่วยในเรื่องของความขาวใส ตัวนี้ก็หลายคนก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ รวมไปถึงก็จะมีพวกบลูเบอร์รี่ extract นะคะ ก็เป็นแบบพวกผลไม้บลูเบอร์รี่ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของความขาวใสเหมือนกัน ต้องดูเลยนะคะว่ามีส่วนผสมเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของความขาวใสเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ทานแล้วหน้าของคุณเนี่ยก็จะดูเด็กลง เด็กลงไหม เออ ผิวก็ที่ที่สังเกตได้เลยนะคะ ก็ผิวก็จะเรียบเนียนขึ้น ที่เห็นชัดๆเลยนะที่กี้ทานเอง แล้วก็ผิวเนี่ย จะขาวเด้งเลย ที่สำคัญนะตัวนี้ละลายง่าย ละลายไว ละลายเร็วมาก ไม่ต้องแบบบางตัวใช่ไหมคะ คือคนไปแล้วอะจะรอรอนานกว่ามันจะละลาย แต่ว่าตรงนี้นะคะ แค่แป๊บเดียวเอง สาม วินาทีเท่านั้นนะคะ มันก็จะละลายแล้วก็ทานได้เลย แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ทานง่ายด้วยรสชาติเนี่ยอร่อย เออ ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อก็ไปซื้อ เออ ไม่เชื่อก็ลองไป อ่าหาซื้อดูนะคะ ลองไป ทานดูแล้วจะรู้ว่าผิวของคุณเนี่ยจะขาวใสขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากผิวขาวใสเหมือนกี้นะคะ วันนี้แนะนำนะจ๊ะ มิราอิ นี่ SOP สองพันห้าร้อย นะจ๊ะ แล้วก็ใครบอกว่า สั่งซื้อที่ไหนคะ นี่เลย นะคะ Mirai Thailand นะคะ เข้าไปใน ไอ จี ได้เลย เดี๋ยวกี้จะขึ้น ไอ จี ไว้นะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดู ส่วนผสมได้นะคะ ใน ไอ จี ก็จะขึ้นไว้ มีทั้งรีวิวต่างๆนะคะที่ เพื่อนๆพริตตี้แล้วก็หลายๆคนเนี่ยมารีวิวไว้นะคะ เพราะว่า เป็นการบอกต่อนะคะ ทานดีเห็นผล ก็บอกต่อกัน แนะนำเลยนะ ก็หนึ่งกล่องมี ยี่สิบ ซอง เดี๋ยวให้ดูว่าซองข้างในจะเป็นยังไง นี่แพ็กเกจน่ารักมากแบบนี้นะ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเหลือสองซองละ ก็ทานไปได้ประมาณสิบ สิบแปดซองนะคะ วันนี้ก็มาทำงานต่างจังหวัดก็พกมาด้วย หน้าตาซองข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย ก็ชงได้เลย ทานได้เลย อร่อยด้วย นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆ ใครที่สนใจก็แนะนำนะคะ ไอ จี เดี๋ยวกี้จะขึ้นให้นะคะ แล้วก็ใครที่ อ่า นั่นแหละ อยากผิวขาวใสก็แนะนำนะ Mirai SOP สองพันห้าร้อย ค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆมาแนะนำอีกก็ติดตามกันได้นะคะ บ๊ายบาย